อ่ะแล้วก็มาต่อกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะนะคะที่ ทาง ทางกลุ่มนะคะทางกลุ่มของตะวันแบมเนี่ยแหละค่ะที่ไปป่วนเวทีปราศัยของพรรคพลังประชารัฐปรากฏว่าเจ๊จุกคลองสามค่ะออกมาแฉว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีใครมีใครกันบ้างนะคะเจ๊จุกคลองสามค่ะได้โพสต์ไว้ใน Twitter เรื่องต่อยกันที่เวทีปราศัยพลังประชารัฐเงียบไวผิดปกติขนาดมีนักการเมืองออกมาช่วยบิดความจริงให้แล้วนะ ในเมื่อโรมเนี่ยอยากรู้ว่าคนที่ก่อเหตุรุนแรงคือใครเจ๊ก็จะช่วยบอกให้มันก็คือพวกทะลุแก๊สหน้าเดิมนั่นแหละที่แปลกใจก็คือทนายเฟิร์นก็มาป่วนกับเขาด้วยศูนย์ทนายสิทธิ์ว่ายังไงเรื่องนี้และว่ากันว่านะคะมีน้องไมค์เนี่ยไปยืนอยู่แถวๆนั้นด้วยนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะก็จะแชร์กันออกมาหมดเลยว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะโดยในภาพค่ะที่เจ๊จุกคลองสามเนี่ยมีการแฉนะคะประกอบไปด้วย อายกันฤทัยสายน้ำนพสิทธิ์ก็ไปด้วยนะคะแล้วก็ไนท์วชิรยาค่ะแล้วก็ยังมีทนายเฟิร์นวีรดาเนี่ยไปกับเขาด้วยนะคะแล้วก็มี เบ้นสันติชนแล้วก็มีออยสิทธิชัยค่ะมีใครที่ร่วมโปรดในวันนั้นเนี่ยโอ้โหเจ๊เจี๊ยบนะคะเจ๊จุกขออภัยเจ๊จุกคลองสามเนี่ยเอามาแฉเอาไว้หมดและยังไม่เท่านั้นท่านผู้ชม ว่ากันว่าตอนแรกเนี่ยนะคะมีการปิดหน้าปิดตาเขาคนนี้คือใครก็คือนะคะมีคำตอบเสร็จก็คือทนายนะคะคือทนายนั่นเองค่ะทนายเฟิร์นวีรดาเนี่ยแหละนะในบอกตอนแรกปิดหน้าปิดตาไปดิบดีใช้ถุงดำครอบหัวด้วยนะคะมีภาพโชว์ให้เห็นด้วยคงกะไปสร้างดราม่าอุ้มหายเต็มที่แต่สุดท้ายโดนถลกหนังหัวโป๊ะแตกกลายเป็นทนายซะอย่างนั้นทอนโรมมีคำตอบไหมคะคนนี้เป็นทนายจริงหรือเปล่านี่เจ๊จุกคลองสามก็แฉแบบเป็นฉากฉากๆเลยทีเดียวนะคะก็อย่างทางด้านในเม้นท์ของเจ๊จุกเองนะคะต่อต้านแนวคิดยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็บอกเลยว่าหลักฐานชัดว่าพวกนี้ไปหาเรื่องเขาก่อนสาวหมัดใส่เขา นี่เสร็จแล้วก็วิ่งหนีแต่มีคนหนึ่งอวยเกินวิ่งไม่ทันสะดุดล้มลงก็โดนคนที่ไม่พอใจนั้นไปรุมนะคะเสียงดังฟังชัดทุกดอก นี่แหละค่ะก็มีเม้นตามมากันเยอะนะเขาบอกทนายคนนี้เองถุงขยะคลุมหัวด้วย ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทางคุณรังสิมันต์โรมเองค่ะก็ออกมาโพสต์ไว้ใน Twitter บอกว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเวทีหาเสียงพลังประชารัฐแสดงให้เห็นถึงดีแต่พูดของคำว่าก้าวข้ามความขัดแย้งที่พยายามชูนักชูหนาสุดท้ายก้าวไม่พ้น ดี เอ็น เอ เดิมๆที่ชิงชังคนเห็นต่างผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตำรวจนั้นจะจัดการคนที่ก่อเหตุรุนแรงทุกคนหน้าตาชัดขนาดนั้นขยายผลด้วยว่าใครอยู่เบื้องหลังบ้างนะคะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ในเมตตาดีบอกว่าฝากให้พี่โรมเนี่ยจับด้วยนะ ซึ่งเนี่ยนะคะ ทางด้านโลกออนไลน์เองก็ยังไปขุดเอาภาพคุณรังสิมันต์โรมที่เคยทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ แล้วก็ลงเม้นเอาไว้ว่าพี่โรมไม่เคยรุนแรงเลยครับ นี่แหละค่ะอ่ะและขณะเดียวกันค่ะใน Street Hero วี สาม เองก็ยังลงบอกว่าเจ๊จุกจัดให้อ่ะเดี๋ยวได้ตามรายละเอียดกันอีกทีนึงนะคะท่านผู้ชมคะ